สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตูนย้ายไปอยู่บ้านริมทะเลต้อนรับบุตรชายคนแรกใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับกับวันที่จะได้เจอหน้าบุตรชายคนแรกสำหรับก้อยรัชวินวงศ์วิริยะและตูนอธิวราคงมาลัยล่าสุดสาวก้อยก็ได้โพสต์ภาพอวดท้องแก่เขียนแคปชั่นประกาศข่าวดีจะคลอดบุตรชายด้วยวิธีธรรมชาติอีกไม่กี่วันพร้อม plan ใช้ชีวิตอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตจึงได้โพสต์รูปภาพฝากเนื้อฝากตัวโดยก้อยรัชวินได้เขียนข้อความเล่าความรู้สึกว่า A New Beginning การตัดสินใจลงมาคลอดที่ภูเก็ตครั้งนี้เป็นเรื่องที่แม่ต้องคิดหนักมากค่ะการจะต้องหาโรงพยาบาลเพื่อฝากครรภ์ใหม่และหาคุณหมอที่เราจะวางใจให้ทำคลอดในช่วงตอนอายุครรภ์7 เดือนในถิ่นฐานใหม่ที่เราเพิ่งย้ายมาอยู่เหมือนกับต้องเริ่มวางแผนใหม่ทั้งหมดแน่นอนว่าตอนแรกเราวางแผนเรื่องการคลอดที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลเมดพาร์คกับอาจารย์หมอบุญชัยซึ่งทางโรงพยาบาลคุณหมอน่ารักมากและดูแลก้อยอย่างดีมากๆมาตั้งแต่ต้นทำให้ก้อยวางใจที่จะคลอดลูกคนแรกที่นี่ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะด้วยหลายๆอย่างทำให้ plan ทุกอย่างที่วางไว้ต้องเปลี่ยนถึงแม้ว่าเราทั้งคู่จะมี plan อยากย้ายมาอยู่ภูเก็ตตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ก้อยเองก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ซึ่งก้อยก็เชื่อว่าทุกๆอย่างย่อมมีเหตุและผลของมันเช่นเดียวกับทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เคยผ่านมาอีกไม่กี่วันก็จะมีน้องภูเก็ตลืมตาขึ้นมาดูโลกแล้วช่วยเป็นกำลังใจให้แม่คลอดหนูธรรมชาติได้อย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคด้วยนะครับปล.ภูเก็ตไม่ใช่ชื่อผมนะครับแม่แค่เปรียบเปรยครับวันนี้ทีมงานเลยจะพาแฟนๆมาชมบ้านที่ภูเก็ตของพี่ตูนและสาวก้อยกันครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ